กล้ามาทำอะไรวันนี้เราจะมาทำเจ้านี่กันนะครับกับ Figuarts Kamen Rider Build นะครับผมซึ่งอันนี้จริงๆเป็นตัวที่สามแล้วนะของปีนี้นะฮะเพราะสองตัวแรกเราไม่ได้ทำคลิปเนาะแล้วก็เลยอ่ะถ้ามันมีถึงตัวที่สามก็น่าจะทำสักทีนะเพราะว่าเขาคงอยากให้ทำแล้วแหละเขาถึงส่งมาให้เราทำกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเราไปแยกชิ้นส่วนกันก่อนเลยจ้า นี่นะฮะแยกออกมาแล้วนะพอแยกมาเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น part ฝั่งสีแดงฝั่งสีน้ำเงินนะแล้วมันจะมีอ่าตรงกลางเนาะที่เราต้องทำทีละสีอะไรอย่างนี้นะครับคือแยกพยายามแยกให้มันได้เยอะที่สุดอะเท่าที่จะแยกได้หน่อยแยกไม่ออกจริงไม่ต้องไปถอดมันนะฮะใช้บางพ่นเอาก็ได้นะไปทำสีเลย เริ่มเลยจ้ะอันนี้ให้ดูตั้งแต่รองพื้นนะเพราะว่ามีคนขอมาว่าอยากให้จารย์ทำสอนทำสีแบบละเอียดละเอียดนะฮะเพราะนั้นก็อ่ะไอตอนถอดคงไม่ไม่สะดวกจริงๆเพราะว่าวงมันกว้างเกินกว่าไอ้กล้องมันจะถ่ายได้นะเพราะนั้นก็เลยแบบตอนที่ ถอดอ่ะไม่ได้ถ่ายนะก็ไปจริงๆมันมันตรงไหนถอดได้ก็ถอดเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ก็นะฮะอ่ะรองพื้นให้ดูเลยนี่คือรองพื้นดำเงานะเป็นของ Max นะครับผมก็โฉบๆไปจ้ะบางคนก็ไม่ล้างก่อนเหรอนั่นโน่นนี่บาบาบานะฮะก็อันนี้มันต้องดูที่ทุนทรัพย์ของคนจ้างนะฮะอ่ะสีเงินกันต่อเลยจ้ะสีเงินก็เป็นสีของ Max นะครับผมอันนี้ก็คือพอรองพื้นปุ๊บอ่ากำลังแบบเซ็ตตัวแห้งๆดีนะก็ โปรยจ้ะ จริงๆใช้โปรยนะฮะค่อยๆพ่นพ่นโฉบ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 ไปเรื่อยๆนะจะไม่พ่นอัดฟืดนะเพราะว่ามันไม่ค่อยขึ้นเงาแต่ที่เห็นว่าพ่นเร็วไม่ใช่เพราะอะไรเราไป fast forward มันสิจ๊ะ ไล่ไปให้มันทั่วๆนะครับพยายามต้องให้แบบให้มันเต็มจริงนะให้มันเต็มจริงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตอนลงสีเคลียร์ไปอะตรงไหนบางบางด้วยแหมครบกล้ำมาเชียร์ตรงไหนบางนี่ไอ้ตรงพื้นดำมันจะขึ้นมานะฮะแล้วมันจะด่างๆเนาะจะไม่ smooth นะฮะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเติมค่อยๆโปรยพี่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม มาต่อกันที่ Clear Blue นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของ Ladis Studio นะฮะก็ โปรยไปครับอ่าไม่ควรอัดนะฮะสีของ Ladis เนี่ยไม่ควรอัดเพราะว่าอ่าถ้าอัดไปเนี่ย มันมันจะไปกองจริงๆก็ไม่ใช่แค่ของ Ladis นะของทุกยี่ห้อนั่นแหละเออพวกสีสูตรสำเร็จคือเขาผสมมาจนมันมันเหลวได้ที่แล้วนะประมาณหนึ่งนะฮะเพราะนั้นถ้าไปอัดเนี่ย ตรงไหนที่มันเยิ้มนะคุณมันกัดเว้ยมันกัดเอาสีเงินขึ้นมาเลยนะดีไม่ดีถ้ามันกัดมากเนี่ยมันกัดเอาสีพื้นขึ้นมาเลยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆโฉบเติมมาเรื่อยๆนะฮะถ้าเห็นว่ามันเริ่มฉ่ำหยุดก่อนหยุดก่อนอ่าพักมันก่อนให้มันแห้งอ่าแล้วเราค่อยไปทับมันรอบสองรอบสามอะไรก็ว่าไปเอาให้มันแบบอ่าเข้มได้ตามที่ใจต้องการอะไรประมาณนั้นนะครับผม ใจเย็นๆเหมือนกันนะฮะไม่ต้องรีบอย่าไปอัดนะจ๊ะเติมไปจ้าเติมไปเติมไปเรื่อยๆนะเติมไปเรื่อยๆนะครับผม อันเนี้ย เสร็จแล้วเราก็จะปิดงานด้วย Extra Gloss ของ Ladis นะครับ มามาที่ part สีแดงนะก็รองพื้นดำเหมือนเดิมครับเป็นไงอ้าวอยากได้ละเอียดจัดให้นะฮะจัดให้ยันรองพื้นเลยอะกูรองพื้นตรงไหนกูจัดให้หมดเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ต้องไปบังก่อนเนาะอ่าบังให้เหลือแต่จุดที่ต้องการนะครับจะได้ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนอะไรอย่างนั้นนะฮะก็ โปรยไปจ้ะโฉบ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 ไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่ามันจะดำแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มขึ้นเงานะ อ่าต้องต้องเงานะไม่งั้นเดี๋ยวตอนพ่นสีเงินเนี่ยสีเงินเนี่ยนะ Max Silver เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะสีเงินมันจะไม่ไม่ไม่ shining อะไรมันมันจะไม่มามาวิ่งมาแวบมาวิ่ง bling bling อะไรอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะสีเงินเนี่ยเราก็โปรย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 ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องไปอัดมันนะจ๊ะเดี๋ยวมันไม่เงานะครับผม ซึ่ง แน่นอนครับก็ต้องพ่นให้เต็มเหมือนเดิมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวตอนพ่นเคลียร์แดงไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหาซะเปล่าๆนะครับ เล็งดีๆนะเล็งดีๆไปต่อที่สีแดงนะฮะนั่นก็เป็น Easy Clear Red นะครับของ Ladis Studio นะฮะ แล้วก็อ่ะเหมือนเดิมอีกนั่นแหละครับก็โปรยไปนะฮะโฉบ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 ไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเร่งมันเนาะคืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าผมอาจจะคิดไปเองเปล่าคือตอนที่พ่นไปตอนแรกเว้ยคือด้วยความที่พ่นไปตอนแรกมันฉ่ำเนาะมันก็เล่นทรงเล่นแสงเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเข้มทีนี้พอทิ้งไว้พักหนึ่งเนี่ยเอ่อบางทีมันอาจจะมีไอ้ไอ้จุดที่แบบตรงไหนมันบางมันจะเห็นชัดขึ้นเว้ยอ่ามันเห็นชัดขึ้นเพราะฉะนั้น ก็ค่อยไปเก็บงานรอบสองอันนี้คือเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะบางทีอย่างที่บอกว่า มันมันอัดฉ่ำไม่ได้เนาะถ้ามันอัดฉ่ำเดี๋ยวมันกัดใช่ป่ะอ่ามันเยิ้มมันย้อยนะเพราะนั้นคือถ้าเห็นว่าพ่นแบบเต็มแล้วอ่ะก็รอเลยเออปล่อยทิ้งไปก่อนนะไปพ่นชิ้นอื่นก่อนแล้วค่อยวนกลับมาก็ได้นะเพราะว่ากว่าจะพ่นเสร็จมันหลายชิ้นใช่ไหมอ่าชิ้นแรกมันก็เซ็ตตัวแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับค่อยไปเติมไปเติมเป็นจุดๆก็ได้นะอ่าก็แบบอัดตรงนั้นนิดอัดตรงนี้หน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะนี่อันนี้มาถึงหัวแล้วจ้ะแล้วเสร็จแล้วก็ปิดงานด้วยเคลือบเงาเหมือนเดิมครับผม ใน part ส่วนของเข็มขัดนะฮะอันนี้ก็จะใช้สูตรน้ำนะครับแต้มเก็บเอาเนาะมันจะมีแบบต้องเติมสีแดงนิดนึงสีเงินนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เล็กเล็กเล็กมากนะฮะอันนี้ก็ต้องใช้พู่กันหัวเข็มนะฮะของตาต้าสตูดิโอไม่ใช่ตาต้าคาร่าสิตาต้านั่นของพี่ต้าพาราดอกเขาเอ่อคาร่าสตูดิโอนะของน้องต้านะครับ ส่วนสีเงินนี่ก็ผมก็ใช้ไอ้ขวดของแม็กนั่นแหละฮะจุ่มลงไปนะแล้วก็มาแต้ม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 เก็บเอานะอ๋อเนี่ยโอเคมาทีนี้ก็ได้เวลาประกอบร่างแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกับ S H Figuarts Kamen Rider Build นะฮะ ก็เอ่อตัวที่สามเนาะของปีนี้นะฮะ ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆก็ตัวที่เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้มันมาเป็นละลอกละลอกมันมาเรื่อยๆนะฮะ ก่อนหน้านี้คือมันมาทีนึงนะ ปีไหนที่มันมามันก็จะมาหลายตัวนะสองตัวมั่งสามตัวมั่งอะไรก็ว่าไปนะครับ ปีนี้ก็มาทีนิดนึงนะฮะ สงสัยหายไปนานเนาะ ก็ด้วยความที่ทำหลายตัวแล้วเนาะประสบการณ์มันก็มากขึ้นนะเราก็จะรู้ว่าเออมันต้องทำตรงไหนต้องแกะได้แค่ไหนตรงไหนต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเพราะนั้นตัวนี้ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าส่วนที่ได้เพิ่มมาก็คือก่อนหน้านี้ตรงช่วง part อกเนี่ยเราเราแกะแทบไม่ได้เลยปรากฏว่าคือแต่ละตัวมันแกะได้ไม่เท่ากันนะฮะอย่างของตัวเองเนี่ยอันแรกๆเนี่ยแกะไม่ออกเออแกะไม่ออกก็ต้องใช้วิธีการบังพ่นเอานะฮะพอหลังๆเนี่ยอ่ะไอ้ตรงอกเนี่ยรู้แล้วเออตรงสีน้ำเงินมันแกะได้นี่หว่าก็ค่อยๆแซะแต่ถ้าแกะไม่ออกจริงก็บังพ่นเหมือนเดิมนะแต่ตรงถ้าเกิดมันทดลองแกะมาแล้วเอ้ยมันได้เออก็โอเคก็ดีไปนะครับผม อ่ะมากลับมาที่เรื่องอันนี้นิดนึงสำหรับใครที่มีคำถามว่าเอ้ยจริงๆมันต้องล้างก่อนหรือเปล่าถามว่าล้างก่อนดีไหมคือในกรณีถ้ามันเป็นของเราเองนะฮะอยากจะจัดเต็มเหนียวนะล้างไปเลยเออล้างไปเลยนะครับก็เพราะว่าเวลาล้างไปมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ตอนที่ล้างเนี่ยมันคุมไม่ได้นะฮะมัน control ไม่ได้นะอ่าตอนที่เช็ดเอาสีเก่าออกหรือจะแช่สีเก่าออกนะฮะ อ่าสีที่มันละลายไปเนี่ยคือพอเอาขึ้นมาเนี่ยตรง part สีดำที่มันไม่เปื้อนเนี่ย มันก็จะมีปัญหาไปด้วยอ่ามันอาจจะด่างๆไม่ smooth ไม่เรียบอะไรเท่าเดิมนะฮะก็กลายเป็นว่าก็ต้องทำใหม่ตั้งแต่ต้นก็คือต้องทำตั้งแต่สีดำเลยนะครับอ่าปรับสีดำก่อนแล้วค่อยอ่ามาทำสีแดงสีน้ำเงินอะไรเพิ่มประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาของการล้างนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดล้างไปด้วยเนี่ยต้นทุนมันสูงขึ้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าขั้นตอนมันเพิ่มขึ้นไงอ่าพอขั้นตอนเพิ่มขึ้นปุ๊บต้นทุนมันสูงขึ้นใช่ไหมทีนี้ก็อยู่ที่ว่า เจ้าของเขาโอเคมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าแน่นอนครับ Figuarts ก็ซื้อมาก็ตัวละประมาณพันกว่าใช่ไหมอ่าเราเอาแบบว่าราคากลางนะ ถ้าเกิดทำขนาดนั้นอ่ะผมว่าราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะฮะเออในนี้ก็แล้วแต่ตกลงนะฮะอ่า เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ไหวงั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการ save ขั้นตอนนะอย่างที่ผมทำนะเออมันก็จะประหยัดขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือการบังแล้วก็ทำเฉพาะที่ต้องทำนะครับก็เลยก็เลยไม่ล้างนะถามว่าล้างแค่ที่ต้องล้างได้ไหมล่ะ บอกไปแล้วนะกลับไปไล่ฟังใหม่นะครับไม่เล่าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ก็อยู่ที่ตกลงนะฮะอ่าถ้าเกิดงบประมาณเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ทำซ้ำไปเลยก็ได้นะฮะบางทีก็เอ๊ะแล้วงั้นพ่นสีเงินซ้ำไปเลยได้ไหมล่ะ ก็ได้นะเอาจริงๆก็ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะฮะ ที่ผมพ่นอันเนี้ยของตัวผมเองนะเออของตัวผมเองนะผมไม่รองพื้นนะเพราะว่าผมจะรองพื้นเฉพาะตรงที่มันมีปัญหาเว้ยอ่าอย่างตัวที่สีถลอกมาเนี่ยมันต้องขัดก่อนใช่ไหมพอมันต้องขัดก่อนเนี่ยทีนี้มันต้องรองพื้นแล้วเพื่อปรับผิวให้มัน smooth เท่ากันอ่าแล้วเกิดตัวไม่มีปัญหามาเนี่ย ไม่พ่นนะฮะของผมเนี่ยผมไม่พ่นรองพื้นอ่าไม่พ่นรองพื้นเพราะว่ามันพ่นสีเงินทับได้เลยนะครับผมต่างกันแค่ไหนเอาจริงๆมองผ่านๆก็แทบจะไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะ อันนี้มันเป็นแค่งานลูกค้าเราก็ใส่ใจให้มันมากกว่าป้องกันปัญหาบลาบาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเออแล้วก็รองพื้นให้ไปก่อนนะครับอ่ะใครที่มีตัวนี้แล้วทำสีไม่ทำสีอะไรยังไงก็มามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ หรือว่าใครแบบเอ้ยตรงไหนถอดได้เพิ่มอะไรเงี้ยมาแนะนำผมได้นะเอออันนี้เราก็ขึ้นรูปให้ดูนะว่าถ้าทำสีกับไม่ทำสีต่างกันเนี่ยคือเอาจริงๆอ่ะตัวที่ไม่ทำสีอ่ะตอนที่ถ่ายรูปมานะสีมันสดดีนะเว้ยอ่าจะเห็นจากตอนต้นคลิปเลยว่าสีมันสดดีเลยแหละเออแต่ว่าพอทำสีแล้วเอามาเทียบปุ๊บเนี่ย คือคือถ้าถ้าถ่ายรูปแยกกันเนี่ย ดูอาจจะไม่ค่อยออกแต่พอเอารูปมาเทียบกันเนี่ยถึงจะดูออกนะฮะว่ามันต่างกันขนาดไหนนะ อ่ะและนี่ก็คือกล้ามาทำไรคลิปนี้นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อี พี หน้ากล้ามาทำอะไรจะทำอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บัดนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะ ถ้าอยากจะสนับสนุนกันยังไงแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย